รอดูกันต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วเรื่องนี้เองท่านนายกก็รอดูเหมือนกัน
ครับ
ที่ใช้คำนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านนายกขีดเส้นไว้แล้วนะให้ระยะเวลา 30 วันค่ะ
อือฮึ ฮะ
ในเรื่องของการปราบอาชญากรรมออนไลน์ มีทั้งเรื่องของแก๊ง call center พนันออนไลน์
ครับ
แล้วก็แก๊งต่างๆเต็มไปหมดที่เกิดขึ้นในเป็นภัยไซเบอร์
อืม ฮะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจไซเบอร์เดินหน้ากวาดล้างมิจฉาชีพกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ลุยตรวจกันไป 12 จุดค่ะจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายเว็บพนันได้ 8 ราย แล้วก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนหลักร้อยล้านบาทเลยค่ะ ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่นำโดยพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และพลตำรวจตรีสถิตพรหมอุทัยผู้บังคับการสอท.3 นำหมายเข้าไปตรวจค้นนะคะ แล้วก็จับกลุ่มคนนี้ค่ะก็ชื่อว่านายอนุวัฒน์อายุ 33 ปี ที่บ้านพักซอยนาคนิวาส 44 เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร เพราะว่าอนุวัฒน์คนนี้เขาอยู่ในเครือข่ายพนันออนไลน์ค่ะ บุกไปถึงห้องไปหาถึงบ้านไปเจอของกลางค่ะ เป็นสมุดบัญชีเงินฝาก 58 เล่ม คนปกติไม่พกเยอะขนาดนี้นะพี่หานคุณผู้ชม
ครับ
บัตร ATM อีกค่ะ 21 ใบ โน้ตบุ๊ก 7 เครื่อง คอมพิวเตอร์ 41 เครื่อง ซิมโทรศัพท์มือถือ 203 ซิม โทรศัพท์มือถือที่ไปเจอ 16 เครื่องค่ะ
อืม
รถยนต์ 4 คัน เงินสดเกือบ 200,000 บาท พระเครื่องก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมก็พกมาด้วย
ครับ
และที่สำคัญเลยคือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ตอนนี้เองตำรวจอายัดบัญชีธนาคารรวม 85 บัญชีแล้วด้วยค่ะ
บัญชีม้า นะฮะ การตรวจค้นครั้งนี้คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็ลงไปสืบสวนปรากฏว่าเขาไปเจอเว็บพนันออนไลน์ซึ่งมันกำลังทำงานของมันอยู่เนี่ยนะปรากฏว่ามีทั้งหมดเป็นเครือข่าย รวมแล้ว4เว็บด้วยกันแต่ที่น่าตกใจข้อมูลนี้คุณผู้ชมครับแล้วที่ผ่านมา ทำอะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าเว็บ พนันออนไลน์ที่มีเครือข่ายทั้งหมด4เว็บเนี่ยเปิดมาไม่ต่ำกว่า7ปีแล้ว แสดงว่า7ปีนี่คือโอ้โห เกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ยฮะทางตำรวจไซเบอร์เขาก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหารวมแล้ว20คนนะฮะแล้วก็ขออนุมัติหมายค้นสถานที่รวมทั้งหมด12จุดด้วยกันแบ่งเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร8จุดนะครับ
ค่ะ
ที่สระแก้วอีก4จุด จับผู้ต้องหาได้แล้ว8คนที่สระแก้วจับได้5คนที่กรุงเทพเนี่ยจับได้3คนเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้แค่8คนจาก20คนนะฮะ
ค่ะ ต้องสาวไปถึงตัวการใหญ่ให้ได้นะคะ คราวนี้มาดูประวัติของนายอนุวัฒน์กันหน่อยค่ะ คนที่ถูกจับกันในวันนี้ ประวัติไม่ธรรมดานะพี่หานคุณผู้ชม
ครับ
เรียนดีเรียนเก่งเลยค่ะ แต่ว่านำความรู้ความสามารถไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ อนุวัฒน์คนนี้ค่ะเรียนจบด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีความสามารถแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ หน้าที่ที่รับผิดชอบแล้วก็ทำโดยตรงเลยคือ ยิง ad โฆษณา ยิงไปหากลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่ชื่นชอบในการเล่นพนัน
ฮะ
แล้วแหมเหมือนจะรู้ด้วยนะ ว่าถูกกลุ่มเป้าหมายค่ะ
บางจังหวัดมียิง ad โฆษณา on bus
ใช่
on รถสามล้อ อะไรแบบเนี้ย
รู้หมดเลย
โอ้โห
แล้วก็ยิงไปหากลุ่มเป้าหมายจริงๆ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายกลับมาจำนวนมากแบบนี้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งหน้าที่ของอนุวัฒน์ก็คือ รับเงินจากหัวหน้าแล้วก็นำไปให้ตามจุดนัดหมายต่างๆ
ครับ
ค่ะ พอตำรวจสอบสวน สุดท้ายอนุวัฒน์ยอมรับสารภาพ แล้วก็ให้การเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีก 7 คนที่ถูกจับก็ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทั้งเดินบัญชีบ้างก็มี ถอนเงินก็ทำยิงโฆษณา
ครับ
รวมถึงทำหน้าที่เปิดบัญชีแบบเฉพาะก็ทำเหมือนกันค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบยอดเงินในเครือข่ายนี้ พบว่ามีเงินหมุนเวียนประมาณ 250 ล้านบาทค่ะ
เขาดาวแล้วนะไม่รู้ว่าจะครบ30วันเมื่อไหร่นะฮะเร่งมือหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ